สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมส่วนผมอาเฟยโอเคครับผม
สวัสดีครับ ผมฟูเจ็บตลอดครับ ผมมาลาทูครับ
โอเคครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์อะไรครับ
แกล้งเพื่อนใน AZAR ครับคำผวนครับ
คำผวนคำผวนโอเคครับ เราไปเริ่มกันดีกว่าครับ สตีโบโล สตีโบโล อะไรวะเนี่ย สตีโบโล
พูดอะไรวะ
สตีโบโล
แปลว่าอะไรอะค่ะ ตีบอลโลกต้องตาย
ไอเด็กเวนเอ้ย
เด็กเวย
สตีโบโล
สตรอเบอรี่
เย้ สุดยอด ขอบคุณครับ อารีดอยครับ อารีดอย อารีดอย
อะไรดอยอะไรวะ
อารีดอย
อร่อยดี
เย้ ขอบคุณครับ อิตรดุษ
แปลว่าอะไรคะ
อิตรดุษ
อุตรดิตถ์
เย้ สุดยอดครับ
ตาแบบ
เมอแต่ที เมอแต่ที ไอ้เหี้ย
ไม่รู้จัก
เออไอ้เหี้ยไม่รู้เลยอะ เมอแต่ที เมอแต่ที นี่ไงไอ้สัตว์แอคจัดไอ้เหี้ย แม่เย็ด หรือมันจะยากไปวะ
ไม่ยากหรอก
อืมไม่ยากหรอก
เมอแต่ที
ใช่เลย
เมอแต่ที เมอแต่ที เมอแต่ที
ทำนิ้ว
เมอแต่ที เมอแต่ที เอาจะไม่คุยกับผมจริงอะ ไอ้เหี้ยบ้ามั้งเออพูดไป10 คำแล้วไม่คุยด้วยเลย เมอแต่ที เมอแต่ที <laughs> ให้คุยกับจังไรแล้วไอ้สัตว์
ตรงนี้ลง
เมอแต่ที
สีดำเป็นยังไง
คนเดิมใช่ไหม
เมอแต่ที อ้าวหัวจะปวด
สวัสดีครับลุง
เมอแต่ที
ฮะ
เมอแต่ที
คือ อะไรอ่ะ
เมอแต่ที
คืออะไรครับ
เมอแต่ที
อะไรอ่ะพูดเอาใหม่ดิ
เมอแต่ที
มือแตกที
เมอแต่ที
มือแตกหี
เมอแต่ที
อะไรอ่ะ มือแปดที
เมอเมอแต่ที
มือแตะหี
เมอแต่ที
มือแตกที
เมอแต่ที
มือแตกที
อันนี้ไม่แกล้งนะ
คืออะไร
เมอแต่ที
มือแตกที
ผวนผวน เมอ
เทนเหรออะไร
แต่ที
มือแตกทีมี
อะไรนะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
เมอ เมอแต่ที
มือแตกทีมีอะไรวะ
มีอะไรครับมีอะไรครับมีอะไรครับ
มีแตกที มือแตกทีย่ออะไรวะ
เมอแต่ทีเมอแต่ที
มือแตกกี
เมอแต่ที
มือแปดที
เมอแต่ที
มือแตกที มีอะไรวะ
มีอะไรมีอะไร
มีแต่เคิน
เออ ขอบคุณมากครับผมโดนไปเยอะเจ็บหัวมาแล้วเนี่ย
คืออะไรพี่
มีแต่เธอไง
อ๋อ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอ้โหเหี้ย
ปิดครับ
เจ็บหัวเลยโอ้โหเหี้ยตีคอดิตีคอแสบโอ้โห แสบบึกเลยอ่ะ คนใดที่ถูกเจียว
คนใดที่ถูกเจียว
คนใดที่ถูกเจียว คนใดที่ถูกเจียว
อะไรนะครับ
คนใดที่ถูกเจียว
คนเดียวที่ถูก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ไหลโดนจอ
หล่อโดนใจ
เย้ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
อะไรกันอะเล่นอะไรกัน
เล่นคำผวนครับพี่
ใช้เล่นอะไร
ทำคอนเทนต์เล่นคำผวนครับ
ทำ YouTube เหรอ
เพจครับ
ทำเพจครับ
ชื่อเพจว่าอาเฟยครับ
ฮะ
ทำเพจอะไร
อาเฟย
เดี๋ยวจะไปติดตาม
EP แรกครับพี่
ใช่มาแล้ว
EP แรกครับ EP แรก
อ๋อ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
แขนก่อน แขนก่อน
มาดูแมวที่ห้องไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แขนก่อน
อยู่พิจิตรค่ะ
แขนก่อน
หยอกกันดิ
แขนก่อน
ขอนแก่น
เย้ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
มึงอย่ามือกันนี่มันก็ไม่ใช่คอนเทนต์นี่
ไม่ใช่
ไส้อะไม่ใช่ทำไมครับนะ
ลากเธอมัก
อะไรนะ
ลากเธอมัก
ฮะ
ลากเธอมัก
แล้วก็
ลากเธอมัก
ก็แบบว่าอะไร
อ่ะลากเธอมัก
เฮ้ย
ลากเธอมัก
หลังแล้วมองอะไร
อ่ะ ลากเธอมัก
เอ้ยพี่ชายแล้วสองคนข้างหลังแล้วมองอะไร ไม่เคยเห็น
ลากเธอมัก เนี่ยดูดิดูดิ ลากเธอมัก
ตัดเลย
ตัดเลย ไม่ไหว
แล้วไม่เอา
ลากเธอมัก
รักเธอมาก
ขอบคุณครับ
ไอ้ที่หมายได้ของดีไอ้สัส
ไอ้เหี้ยไอ้ผู้โดนอะไรก็ไม่รู้
ผัดไหมที่จะลิด ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ ขอโทษครับ
การจ้างการงานจริง
ผัดไหมที่จะลิด ผัดไหมที่จะลิด
ผิดไหมที่จะรัก
เย้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ อันนี้แกกดตัวใช่ไหมแม่ไม่โดนตีเลย